ยกอไก่ ทำหัวกลมๆแล้วก็ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไป อ่ะคุณได้เขียนตัวอะไร A A app A อะไร A apple A for A for อะไร โอเค อ่ะแม่เขียนให้ดู เอาตัวอะไรครับ โอเค เดี๋ยวแม่ถาม A เหรอ A for อะไร
A
อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวอะไร
A
ว้าว very good เอานี่ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรบอกก่อน
Wow.
อ่ะ เขียนกอไก่ให้ลุงดูหน่อย เขียนกอไก่ให้ลุงป๋องดูหน่อย อ่ะ ขีดขึ้นไป อ่ะ ลากขึ้นไป แล้วก็ลากลงมา เดี๋ยวโห อ่ะ
Now A go.
ตัวอะไรอ่ะ กอไก่ชิก ชิกอะไร ฮะ
Okay.
ขอไข่ละอะไร ทำหัว กลมกลม แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไป อ้าวก็กอไก่ก็มาสิ กอไก่ก็มาสิ one นับด้วย อ่ะ A โอเค เดี๋ยวแม่เขียนให้ดู PURI บอกว่าตัวอะไรนะ เลขอะไรเนี่ย
8, 9,
one โอเค
2,
อันนี้เลขอะไร
S,
เลขอะไร อันนี้เลขอะไร
2,
เลข two ทำไมเก่งจัง อ่ะ อันนี้เลขอะไร นี่เลขอะไร เลขอะไรครับ เอาใหม่ เลขอะไร
10.
10 ว้าว very good น้ำลายเธอนะสิ อันนี้ เลขอะไรเนี่ย อุ๊ย เลขอะไรเนี่ย อย่าไปเขียนผนังมันสกปรก ใครทำสกปรก อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ใครเห็นเอี้ยว เอี้ยวตัวอะไรเอี้ยว
Bye.
ไหนเอี้ยวปลาอะไรนะ ปลาอะไรครับไหนเอี้ยว เอ้าอะไรไหนใครเห็น ใครเห็น starfish ใครเห็น starfish <laughs> ใครเห็น starfish
Mama.
โอเคอันนี้มาดูใครเนี่ย
Wow.
นี่ใครเนี่ย ใครเห็นโทโท เอา ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรครับ ตัวอะไร ใครเห็นไลโน ทำอะไรวะ ชื่ออะไร เด็กชาย PURI PAT เพลง เพลงอะไร เด็กชาย PURI PAT เพลง เพลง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 อะไร โอเคไหนปากกาใครเอาปากกาไปไว้ไหน
Nine.
นอนอะไรนี่อุ๊ยอุ๊ยใครโทรมาใครโทรมา สวัสดีครับก่อน อุ๊ย มีจิ้งจกอยู่ในนั้นด้วย มีแมวด้วยไหวใครอ้าปาก Head and shoulder shoulder ไหนเมาส์ เมาส์อยู่ไหนบอกก่อน <laughs>